ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะพูดกับพ่อโจแบบนี้หลังรู้ว่าสำนักงานเจอพายุถล่มครับ
เห็นแล้ว มีเงินเฮ็ดใหม่บ่ บ่ซีหรอกซีเรียส มันพังแล้วก็เฮ็ดมาขึ้นใหม่แหม มันบ่ เฮาบ่ทันเป็นอิหยังอยู่ ของมันพังเราหาได้ใหม่อยู่
ล่าสุดได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับทัศนคติของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งครับที่บอกพ่อโจนะครับว่าพ่อของมันเสียหายได้มันสร้างขึ้นใหม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับนี่คือคำพูดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกนะอุ้มอิ้มคิดอะไรรู้ไหมครับอุ้มอิ้มคิดว่าน้องจะเข้าไปปลอบพ่อโจเฉยๆนะครับแต่อันเนี้ยเด็กผู้หญิงคนนี้ พูดกับพ่อโจว่าของมันพังได้มันก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ มันหาใหม่ได้นี่คืออะไรครับทุกคนเราเห็นทัศนคติเนาะของคนสู้ชีวิตของคนที่ เคยแบบสูญเสียมาก่อนเคยไม่มีมาก่อนนะครับน้องก็จะรู้ว่าถึงแม้วันนี้ฉันจะไม่มีแต่วันนี้ฉันสามารถมีขึ้นมาใหม่ได้นี่แหละอุ๋งอิ๋งคือไอดอลของคนสู้ชีวิตนะครับแล้ววันนี้เราได้เห็นโมเมนต์ที่พ่อลูกเขาได้คุยกันแล้วก็ยิ้มตามครับทุกคนเราอยากเห็นโมเมนต์นี้บ่อยๆนะครับที่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันนะครับและสิ่งที่น้องพูดวันนี้โอ้โห โตเกินตัวมากๆนะครับทุกคนเป็นคนที่แบบ น้องรู้ว่าสิ่งไหนคือ สัจธรรมจริงๆของมนุษย์อะนะครับทุกคนน้องเป็นคนที่รู้จริงๆนะคือเรายังคาดไม่ถึงเลยว่าอุ๋งอิ๋งจะพูดกับพ่อโจแบบนี้น้องรู้ว่า สิ่งนี้มันพังได้นะครับมันก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทางด้านบอสโจด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะโจน่าจะได้กำลังใจเยอะแล้วแหละวันนี้ลูกสาวแบบว่าโอ้โหนะ ไปหาพ่อโจเนี่ยแล้วก็พูดคำนี้เนี่ยนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเกิดขึ้นเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสโจนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะบอสโจก็กำลังสร้างนะครับแล้วมันเป็นด้วยน้ำพักน้ำแรงของบอสโจเองด้วยสิ่งต่างๆที่สะสมมานะครับแล้วมันมาพังลงมาเนี่ยวันนี้เราได้เห็นภาพบรรยากาศที่น้องลำเพลินเนี่ยนะครับร้องไห้เสียใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่านะเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงดีแล้วที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บดีแล้วที่ไม่มีใครได้รับอันตรายเนาะทุกคนวันนี้โอ้โหเรียกได้ว่าพายุเข้าหลายพื้นที่เลยนะวันนี้เท่าที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับนะ เนี่ยบอสโจก็โพสต์แล้วเห็นไหม พอลูกสาวมาพูดแบบนี้แล้วบอสโจบอกว่าสิ่งของที่เสียหายไปว่ากันไปนะครับคนยังบ่ตายเอาใหม่ได้และกำลังใจเคียงข้างยังหลายอยู่ FC เพิ่นยังพร้อมสนับสนุนอุ้มชูก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนี่นะฮะอันนี้คือบอสโจนะครับ บอสโจก็คือได้มีการโพสต์ นะครับ นะครับน้องลำเพลินเนาะสงสารน้องลำเพลินนะน้องลำเพลินก็เนี่ยได้คือน้องลำเพลินแบบตกใจมากอะทุกคนเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องลำเพลินสักนิดนึงนะครับ
หนูไม่ชอบฝนแล้ว แต่ทางนู้นมีแต่พระอาทิตย์จะขึ้นมา หนูต้องชอบแต่พระอาทิตย์ หนูไม่ชอบฝน ตอนนั้นหนูดูคลิปที่หนู เห็นเรนโบว์ตัว มา
นะครับอันนี้คือเนาะน้องลำเพลินนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็ค่อนข้างตัวอุ้ยน้องลำแพนหน้าเหมือนพี่อุ๋งอิงมาก นะครับลำแพนหน้าเหมือนพี่อุ๋งอิงมากเลยอ่ะนะครับทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับซึ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะวันนี้ก็ มีทั้งหมอลำเพชรลำเพลินเนาะก็โดนผลกระทบเหมือนกันนะครับ กับการโดนพายุในครั้งนี้ครับทุกคนซึ่งเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดจริงๆที่โหวันนี้คือพายุเนี่ยน่าจะแบบ ค่อนข้างหนักเลย นะครับทุกคนวันนี้พายุค่อนข้างที่จะหนักเลยอ่ะ นะครับแล้วก็โดนผลกระทบกันแบบ นะครับ เยอะมากวันนี้เราได้เห็นบรรยากาศเนาะที่บอสโจเนี่ยได้ถ่ายรูปมีแดนเซอร์ มีที่พักแดนเซอร์นะครับมีเหมือนเป็นบ้านด้วยอ่ะเป็นบ้านที่เป็นแบบนอร์ดิกอ่ะ นะครับอันนั้นก็พังด้วยนะครับ โหเสียหายเยอะอยู่ครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้คือเจอแบบพายุหนักมากครับทุกคนวันนี้แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับถือว่า หลายๆพื้นที่ นะครับหลายๆพื้นที่เนาะที่โดน เขาเรียกว่าอะไรที่โดนพายุกระหน่ำขนาดนี้นะครับ นะแล้วก็วันนี้เนาะชื่นชมอุ๋งอิงนะครับที่น้องแบบ ได้บอกพ่อโจได้ให้กำลังใจพ่อโจแบบนี้ได้ฟังแล้วก็ยิ้มตามครับ เราฟังเราก็ยิ้มตามนะครับทุกคน นะครับเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากอุ๋งอิงอะ เนาะ โอ้โหวันนี้อุ้มอิ่มลงข่าวของเพชรลำเพลินไปคนเข้ามาดูเยอะมากเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์ด้วยกันแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งโอ้โหไม่ว่าจะเป็นฉากอะไรแบบนี้อันนี้คือเป็นทางทีมหมอลำเพชรลำเพลินเนาะกับหมอลำสาวน้อยก็เป็นหมอลำพี่น้องกันนะครับ ก็โดนกันทั้งคู่เลย นะครับก็เป็นกำลังใจให้ นะทางด้านบอสโจนะครับ นะแล้วก็ ช่วงนี้ครับทุกคนถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงน่าจะเป็นเริ่มต้นแล้วนะเป็นการเริ่มต้นของการเกิดพายุเนาะใครที่เขาเรียกว่าอะไรอะ สุ่มเสี่ยงที่จะเจอพายุครับทุกคนก็ต้องแบบนะไปหาที่ที่มันไม่เกิดสุ่มเสี่ยงแล้วก็สามารถดูได้นะทุกคนสามารถดูพยากรณ์อากาศได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนเนาะไม่อยากให้เกิดความเสียหายอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะทุกคนที่โดนเนาะวันนี้มีคนมาคอมเมนต์นะครับในช่องอิ่มข่าวกระแสเนี่ยคือค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าอยู่ที่บ้านพายุก็เข้าค่ะวันนี้เนี่ยโชคดีที่ไม่เป็นอะไรค่ะ อยู่บ้านโดนพายุเหมือนกันค่ะนี่เลยนะครับ ลมแรงมากฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยค่ะ กำลังใจครับสู้ๆนะครับทางด้านพี่อำนวยประถมเนาะก็ได้มีการโพสต์ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสโจอยู่เมื่อกี้นะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยวันนี้เวทีสาวน้อยก็ตั้งปกติเนาะไม่มีลมไม่มีฝนอะไรใดๆเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ